สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The High Priestess นะครับหนึ่งถ้วย ราชินีถือถ้วย สามดาบ แล้วก็เป็นไพ่ The Emperor Seven of Pentacles King ถือไม้ The Temperance uh, The Lover สองเหรียญ อิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายนะครับคือ Four of Cups ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะ ชาวมังกรลัคนามังกรนะครับ ตอนนี้ดาวประจำตัวเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในเรือนนำหน้าลัคนาก็ถือว่ามีแรงโน้มเอียงมีแรงพัฒนาที่จะไปสู่ความสำเร็จได้ แต่ในช่วงนี้บอกไว้ก่อนว่าชาวมังกรค่อนข้างดูเซนซิทีฟนิดนึงกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมีไพ่ในเรื่องของสามดาบมาเอ่ยไพ่ Four of Cups มาเอ่ยนะครับ แล้วก็ The High Priestess มาเอ่ยมันเป็นลักษณะของอาสัญชาตญาณในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะดูลึกซึ้งอาจจะดูเหมือนค่อนข้างดูมีนัยสำคัญกับในเรื่องของ ความจดจ่ออยู่กับปัญหาจดจ่ออยู่กับความเสียใจจดจ่ออยู่กับความผิดพลาดผิดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือคุณเองนะครับอาจจะแบบมีคนคอยทำอะไรที่ลับหลังกับตัวเรานะครับสามดาบเนี่ยก็คือมีปัญหาในเรื่องของบุคคลเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้อาจจะมีลูกน้องอาจจะมีเพื่อนพ้องหรืออาจจะมีคนที่ไม่ชอบเราหมั่นไส้เราอะไรแบบเนี้ย discredit ตัดขาอะไรแบบเนี้ยเราอะไรเงี้ยครับมันก็เลยอาจจะทำให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่อนข้างดูเหมือนเบื่อหน่ายนะครับอ่าแล้วก็วิตกกังวลเครียดอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้แต่มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อดีคือกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของศักยภาพได้ในเรื่องของการเติบโตที่ดีมีโอกาสที่จะมีการปรับการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีไพ่ The Temperance มานะครับ Temperance หมายถึงตัวคุณเองอาจจะมีการสลับปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างจาก ดีนะครับไปสู่สิ่งที่ดีกว่าส่วนสิ่งที่มันร้ายก็จะกลับมาเป็นสิ่งที่ดีได้ก็ได้เช่นกันนะครับเนื่องจากอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีดาวศุกร์ดาวพุธอยู่ในโคจรอยู่ในภพเรือนลาภะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราชเกณฑ์ก็คือปุตตะนั่นเองนะครับเป็นเกณฑ์พิเศษก็ได้รับลักษณะของการที่ตัวเราค่อนข้างดูมีพลังงานมี energy กับในเรื่องของการกระตือรือร้นที่จะมีอยากจะเป็นอยากจะได้ทำให้เกิดประสบความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่เรานั้นเป็นพลังงานลบให้เราพยายามโยนทิ้งมันไปให้เราพยายามโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จแล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีไพ่ใบนี้คิงถือไม้นะครับคิงถือไม้คือตัวคุณเองค่อนข้างคิดทำบริหารจัดการได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับหรืออาจจะเป็น leader เป็นผู้นำที่ดีนะสามารถที่จะทำให้ ผลประโยชน์หรือสิ่งดีๆให้กับองค์กรของตัวคุณเองได้ดีขึ้นมีไพ่ The Emperor ด้วย The Emperor แปลว่าตัวคุณเองสามารถที่จะได้รับการโปรโมทการสนับสนุนการส่งเสริมหรือว่าการเลื่อนขั้นไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่ดีกว่าก็ได้เช่นกันนะครับแต่มันอาจจะต้องมีเงื่อนไขเล็กน้อยคือมีการปรับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นทำให้เราสามารถที่จะมีพลังงานอำนาจในเรื่องของสิ่งที่เราอาจจะเอาชนะในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคได้ดีกว่าหรืออาจจะได้ปรับโยกย้ายเช่นบางคนอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือเพื่อนร่วมงานไม่คิดไม่ซื่อคิดไม่ตรงกับเราคิดไม่ดีกับเราหรืออาจจะเป็นหุ้นส่วน partner ต่างๆที่อาจจะไม่โอเคกับเราตอนนี้ก็เริ่มที่จะ เปลี่ยนแปลงนะครับโดยที่เราอาจจะ ได้ย้ายไปอยู่ที่ที่ดีกว่าแล้วได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งด้วยแล้วเราก็ไปสู่ในสิ่งที่ดีกว่ามันทำให้เราปลดล็อกในเรื่องของปัญหาตรงนั้นได้หรือใครที่อาจจะแบบเหมือนลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นแล้วมันมีประเด็นมันมีปัญหานั้นนะครับมีไพ่ใบนี้คือ Lover นะครับอาจจะมีในเรื่องของการที่เราได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากบุคคลอื่นที่มาช่วยเหลือเรานะครับหรือว่ามาคอยแบบ support เราที่ดีขึ้นนะครับคุณอาจจะยังมีเพื่อนหรือมีกัลยาณมิตรที่อาจจะยังพอที่จะยังแบบให้การยอมรับกันช่วยเหลือกันดูแลกันอะไรแบบนี้มันก็ยังพอที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีเพราะไพ่บอกว่าตัวคุณเองสามารถที่จะเข้มแข็งแข็งแกร่งได้มากพอที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ความสำเร็จได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าเราก็ต้องสกรีนนิดนึงเนาะว่าใครคือคนที่ดีสำหรับตัวเราใครที่มาเพื่อผลประโยชน์มาปอกลอกกับเราใครที่คิดไม่ซื่อกับเราเราต้องพยายามแยกแยะแล้วก็ดูให้ออกนิดนึงแหละนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีตอนนี้โคจรเป็นราชเกณฑ์ถือว่าเป็นผู้มีปัญญาที่เราจะสามารถแยกแยะหรือสามารถที่จะเอาชนะในเรื่องของปัญหาที่ดีได้หรือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความ สำเร็จในสิ่งที่เรานั้นตั้งจุดเป้าหมายเอาไว้ มันก็จะไปถึงนะจุดปลายทางที่ดีขึ้นนะครับนะหรือว่าใครที่มีปัญหาอะไรแบบนี้คุณก็จะหาทางออกได้ดีขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับให้มันเป็นไปในรูปแบบที่คุณนั้น เขาเรียกว่าวางแผนเอาไว้แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ยังมีกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะที่ดีคุณก็ยังต้องอพยายาม make friend กับคนอื่นดีๆเอาไว้ เราจะได้รับโอกาสดีๆ สิ่งเหล่านี้มากขึ้นนั่นเองนะครับในช่วงนี้คุณเองนะครับอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะค่อยๆมีโอกาสในเรื่องของการผ่อนคลาย หรือมีในเรื่องของพลังงานบวกที่ดีขึ้นหนึ่งถ้วยเนี่ยนะครับมันเหมือนกับว่าตัวเราอะได้รับพลังงานดีๆ ความรู้สึกดีๆ ที่เรามีทางออกที่ดี หรือว่ามองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะครับหรือว่ามีคน support มีคนช่วยเหลือมีคนแบบมาคอยผลักดันให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จมันก็เลยทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตและปัญหาตรงนั้นไปได้ อย่ามัวแต่นอยเกินไป อย่ามัวแต่คิดมากวิตกกังวลจนเกินไป ให้เราพยายามมองโลกในแง่ดี แล้วก็พยายามเอาตัวเองออกมาจาก ความทุกข์หรือปัญหาสิ่งเหล่านั้น แล้วเราจะเจอหนทางที่ดีกว่านะครับหนึ่งถ้วยเนี่ยมันหมายถึงตัวเราเองจะได้สิ่งดีๆ สิ่งที่สวยงามอาจจะกำลังรอคุณอยู่ในภายภาคหน้าก็ได้เช่นกันนะครับ การงานก็มีการเติบโตมีการพัฒนาแล้วสามารถที่จะปรับการเลื่อนขั้นในทิศทางที่ดีเกิดขึ้น มันก็ถือว่าเป็นโอกาสจังหวะแล้วเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วเราอาจจะได้ยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรได้หลายๆอย่างที่ทำให้เรามีความรู้สึกที่แบบมีแรงบันดาลใจมีความรู้สึกดีๆนะครับในการเริ่มต้นที่อยากจะทำอะไรดีๆมากขึ้นในอนาคตก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับตอนนี้ดาวราหูเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนสหัชชะก็คือหมายถึงการติดต่อการสื่อสารหรือเพื่อนพ้องนี่แหละเราอาจจะมีโอกาสที่เราจะได้ลักษณะของการที่มีเพื่อนพ้องคอยช่วยเหลือเราคอยสนับสนุนเรานะครับเพราะว่าเพื่อนอย่างราหูเนี่ยบอกเลยนะครับว่าถึงไหนถึงกันแปลว่าถ้าเราได้รับถ้าเราได้เพื่อนที่ดีนะเราจะได้เพื่อนที่แบบเต็มที่กับเรามากๆเลยอะรักเรามากนะครับนะพันผูกพันกับเรามากที่เขายอมที่จะช่วยเหลือเราในหลายๆด้านแบบนี้เป็นต้นนะครับยังมีเพื่อนคู่คิดนะครับจากไพ่เลเวอร์และในดวงชะตายังมีดาวราหูนั่นเองที่ยังเป็นเพื่อนเกอสำหรับตัวคุณที่จะคอยสนับสนุนแล้วก็แก้ไขปัญหาพลิกแพลงตัวสถานการณ์ให้กับตัวคุณเองได้ดีขึ้นเนาะที่เรามาดูในเรื่องของสภาวะการเงินกันบ้างการเงินของตัวคุณเนี่ยขึ้นเป็นไพ่ Seven of Pentacles Seven of Pentacles หมายถึงการเงินที่ค่อนข้างอยู่ตัวในระดับที่โอเคไม่หวือหวาแต่ก็ไม่ตกต่ำนะครับถือว่าเป็นไปในทิศทางที่กลางๆแล้วก็ค่อนไปทางดีขึ้นนิดหนึ่งนะครับหมายถึงตัวเราเองเนี่ยใครที่รอคอยในเรื่องของการเงินก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นใครที่ ทำงานนะครับเป็นลักษณะของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะงานที่อาจจะดูเหมือนกับรอคอยนะครับที่จะได้ในเรื่องของเงินปันผลเงินต่างๆอะไรแบบนี้นะคุณก็อาจจะได้รับผลประโยชน์ตรงนั้นบางคนอาจจะมีเบี้ยเลี้ยงมีโบนัสเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับรายได้ค่อนข้างโอเคแต่รายจ่ายเนี่ยก็ต้อง balance สมดุลนิดนึงสองเหรียญเนี่ยคือไม่ได้ถึงกับแบบขาดแคลนแต่ว่าอยู่ในช่วงที่เราต้อง balance สมดุลสักนิดนึงเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการเงินของเราก็ถือว่ากลางๆไม่ได้หวือหวาก็พยายาม รับ ซ้ายจ่ายขวาเนี่ยมันย่อมมีมาอยู่แล้วให้เราพยายามสมดุลให้ได้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินไม่ไม่ตกต่ำแล้วก็ไม่แย่อะไรประมาณนี้ทำให้เรามีกินมีใช้มีในลักษณะของการเงินที่ถือว่ายังประคับประคองตัวเองไปในทิศทางที่โอเคที่ดีได้เช่นกันนะครับดังนั้นการเงินถือว่ากลางๆไม่ได้ดีหรือก็ไม่ได้เสียจนเกินไปถือว่าได้มาอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เรื่อยๆและรอเงินก็จะได้เงินเนี่ยครับที่รอคอยตรงนี้ด้วยเช่นกันนะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับส่วนโชคลาภอาจจะยังน้อยนิดนึงไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับก็เอาแต่พอดีสำหรับใครที่ต้องการเสี่ยงโชคนะครับอันนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนเนาะแต่แค่บอกว่าจังหวะของคุณอาจจะยังไม่ใช่ จังหวะที่พีคเท่านั้นเอง ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ทั้งหมดเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับไม่ได้เป็นไพ่เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งถ้าต้องการดูดวงแบบส่วนตัวนะครับแม่นยำกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์มาที่ Boopaya นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ